นนกุลพาแฟนสาวแอฟ ทักษอรดินเนอร์หรูโรแมนติกท่ามกลางบรรยากาศสีสันแห่งการฉลองรับปีใหม่ คู่รักสุดฮอตที่เต็มไปด้วยโมเมนต์หวานๆสำหรับคู่ของพระเอกสุดหล่อนนกุลชานนท์กับนางเอกสาวแอฟ ทักษอรต้องบอกเลยค่ะว่าฉายาคู่รักสะท้านวงการที่พี่หนุ่มกรรชัยมอบให้เป็นการส่วนตัวนั้นไม่เกินจริงเลยค่ะเพราะในทุกๆความเคลื่อนไหวแฟนคลับต่างรอคอยกดไลค์ภาพน่ารักน่ารักกันแบบรัวๆอยู่เสมอ ล่าสุดกับภาพที่ทำเอาหลายคนนั้นต่างกดไลค์ให้แบบรัวๆพร้อมกับยิ้มแก้มปริไปด้วยเป็นภาพดินเนอร์สุดโรแมนติกของนนกุลกับแอฟบนชั้นรูฟท็อปมองเห็นดาวระยิบระยับ เรียกว่าหากมีเวลาตรงกันเมื่อไหร่นนกุลและแอฟนั้นก็จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้เห็นเสมอค่ะเป็นภาพคู่ที่เจ้าตัวนั้นไม่ได้ลงแต่ความรักฟุ้งกระจายไปทั่วโลกออนไลน์จริงๆและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ